ปรับดิ
ปรับเหรอทำไมป้ายไม่มีอ่ะ เออสงสัยว่ะ
ไปหาข้าวแดกดีกว่าสัตว์หิวชิบหาย
เอ้ยไม่ต้องกินเดี๋ยวมันกินน้อย
แดกนม
เออกินนมมา
เสียงนาฬิกาอีกแล้ว
หน้ากากเด้ง หน้ากากเด้งทีหนึ่งเราต้องร้องว่าอ่ะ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  โอ้ยไม่เด้งเว้ยอัดตัวทั้งหมดเลยอะ มาดิมาดิว้าย มาดิมาดิมาดิ ไอ้เหี้ยไม่โดนยิงไม่โดน มาเหอะไอ้พวกไก่อ่ะขอท้า dropper ไอ้สัตว์มาเหอะ dropper drop ไก่อะดิ มาเหอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูยิงให้ดิ้นหมดเลย dropper น่ะ ไอ้เหี้ยกูพูดเล่นกูพูดเล่นกูพูดเล่น ใครวะบิวอะนะ อะไรแข่งกับใครนะ สิบห้ามึงคิดดูดิกูได้ที่หนึ่งอะสิบห้า หัวแตกสิบกว่าตัวแล้วเหี้ย น่าหากูโปรแล้วมั้งไอ้เหี้ย ดูดิ สิบสิบห้าตายหกอ่ะยศดาว ยศดาวค่าเก้าตายเจ็ดเลยคิดดูดิ ต่างโตอ่ะกูอ่ะ เคยเห็นป่ะพี่มดพี่มด พี่มด
ว่า
ไปเนี่ยกันไปสยามสแควร์กัน ไปซื้อรองเท้าบอลเด็กจะมาซ้อมบอล
วันนี้มึงจะไปไหนกันแน่เฮีย
<laughs> สยามสแควร์มันดีดาร์มันตั้งแต่สองพันสี่เหลือสี่ร้อยเก้าสิบอะ แม่งลดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดดูดิ อย่างดีอะ เอาให้พ่อมึงซื้อเถอะไอ้เหี้ย กูยังไม่ได้ตังค์จากไอ้เหี้ยวงเลยกูว่าจะเอามาให้พี่มดนั่นน่ะตังค์อะ จะเอาจะซื้อโค้ดให้พี่มด ใช่พี่มดเอาป่ะ พี่มดเอาเปล่า
ไปผมไป
ฮะ เอาเป้าโค้ดอะจะได้ซื้อมาให้
เอา คูเปอร์แบบก็
คูเปอร์เบเกอร์หมดมีแต่อัค คิดคิดมันหมดแล้วอะเหลือแต่อัพ
เอ้ยการให้เราอัน
เอาคิดเจสเอาได้ปะล่ะเจสเอาอะได้
การจะเอาบ้างดิ
ได้หมดอ่ะ
โอเคฮะ กูไม่ได้พูดกับมึงกูพูดกับพี่มด รู้ว่าพี่มดเป็นพี่น้องกูนะเว้ย นะพี่พี่มดนะ
อันนั้นไอ้โดมมันเป็นพี่ไม่แท้กูพี่แท้
ไอ้นนท์อะไอ้นนท์มันเด็กเก็บมาเลี้ยงไอ้เหี้ย ไม่ไม่เชื่อลองมาถามมันดิ เดี๋ยวแม่งตื่นมาเดี๋ยวแม่งมาต่อยกูอีกไอ้เหี้ย กลัวเหี้ยอะไรอะ
เอ้ยเมื่อกี้ใครกระโดดจากตึกลงมา
เราเอง
ว้า หาโปกันโอ้โหสิบสอง เล่นสไน เอ้ยสไนเรามีอยู่แปดวันอะสไนเอเลี่ยน
พี่มด
ว่า
สำหรับพี่มดคนเดียวผมขายตัวผมให้เอาเปล่า ขาย ขายพันห้าตั้งแต่ผมซื้อมาสองพัน
ไม่ได้
คิดคิดมินไนบู
ห้าร้อย
คิดมินไนบูเหลือต้องเจ็ดสิบกว่าวัน เออแปดสิบวัน
สองร้อยห้าสิบไปพี่น้องกัน
โหเฮียสองร้อยห้าสิบกูไม่มีกูไม่มีตังค์ไปซื้อตัวอื่นเลยนะ
เล่นเองเลยมึงโหดมึงเล่นใหม่เลย
ไม่เอาอะ
เล่นใหม่นะถ้ามีปืนนะเขาก็ร้องว่าโปรอะ
เปลือง เออ แต่มันฉายาตัวนี้มันเยอะแล้วไง
ห้าร้อยป่ะ
ห้าร้อยคนกันเองพันสี่ พี่มอส
อ่า
พี่มอสผมขายรหัสนี้ให้เปล่าคน พี่มอสผมขายรหัสนี้ให้เปล่าคนกันเองสองพัน
มันเป็นมือสองไง
ร้อยเลย
โอ้ยเฮียอันนี้มือสามแล้วซ้ำอะฮะ
เอองั้นห้าร้อย
ตัวนี้อ่ะเติมไปสามพัน
พี่การ์ดเอ้ยพี่
ก็ไม่ใช่ตังกูกูก็เติมได้ดิ
พี่มอส
เฮ้อถูกปะล่ะเฮ้ยตาต่อไปค่ายี่ห้าแปดสิบหกเว้ยโคตรโหดอ่ะกู มา
โอ้
ใครจะใครเก่าลักหนาจัดเล่นพีฮันเตอร์ดีกว่ามา
เขา พังหมดแล้ว
เก่าเก่า เก่าแล้วเก่า
ไอ้การ์ดห้าร้อยนายการ์ด
ห้าร้อยละ
รหัสอะเดี๋ยวกูซื้อเลยห้าร้อย
ห้าร้อยตังค์
พี่มอสผมขายรหัสนี้ให้เปล่า ห้าบาท
มึงเอาคีย์บอร์ดให้กูเล่นให้ได้ก่อน
เอาว่าคีย์บอร์ดเอาป่ะ
เอาเดี๋ยวมึงก็เอามาแล้วกัน
โหแล้วผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เอาเมาส์ด้วยป่ะผมผมมีเมาส์เหลือ
เมาส์กูมี
เมาส์ของ Neolution eSport เป็นเมาส์ของ gaming ของกูก็ Razer กูใช้อยู่เนี่ยของไอ้นนท์ Razer เออของกูเป็นของไอเอเดอร์ซูเปอร์โคม่า เดี๋ยวมาแป๊บนึงไปหาคีย์บอร์ดให้พี่มดหน่อย มีอยู่สี่ห้าอัน ดูเหรอวะ
เอาสภาพดีๆนะไอ้เหี้ย
<laughs> เอาแบบมีปุ่มมีปุ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า
ใช้ได้ก็พอ กูขอ กูขอ ดับเบิลยู เอ เอส ดี อ่ะพอใจแล้วไอ้เหี้ย แต่กูไม่เอากูเอา ดับเบิลยู เอ เอส ดี
เอ้ยพี่บอลเราเราค้นหาความจริงแล้ว
ทางนั้นคีย์บอร์ด
เราค้นหาเขาแล้วเรารู้แล้วเราหูฟังเราใช้รุ่นอะไร ฟังเราใช้รุ่นโคตร
เฮ้ยพี่มดพี่มด
ว่า
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดอันนึงมันหายไปไหนไม่รู้อะ
หูฟังเราใช้ Still Standing
มันเหลือมันมันมีแค่สองอันเนาะ มันมีแค่สองอัน
ไม่มีไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปหาก่อนนะมึง เอออ่ะพี่มดผมมีให้เลือกเอาอันไหน เดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมเปิดไอ้นี่อยู่ก็ได้
เปิดอะไรมึง
เอ๊ะเข้ามา talk ผมดีกว่ามา
กูค้าง
เข้ามา talk เราให้หมด
กูค้าง
โอเค
การ์ดกูค้าง การ์ด
ฮะ
กูค้าง
นั่นทำไมมันไอ้นี่ไม่ได้วะ
มึงถ่ายส่งมาในแชทจบแล้วไอ้เหี้ย
ส่งถ่ายไม่ถ่ายไม่
โหไก่ไก่แป๊บนึงเปลี่ยนปืน เอ้ยเอ้ยพี่กัสผมเจอห้องไก่อะพี่จะมาเล่นไหม
ไม่ได้มาก็จบแล้วไอ้สัส
เดี๋ยวพี่ ฮะ คืออะไร พี่มดมาท้อผมดีกว่ามา
อ๋อกูค้างกูต้องเปิดคอมเข้าใหม่อ่ะ
โอ้
เดี๋ยวกูเปิดคอมเข้าใหม่นะ
แป๊บนึงแป๊บนึง มันไอ้นี่ไม่ได้มัน stream ไม่ได้มาห้องเราดีกว่ามา
งั้นกูเปิดคอมเริ่มใหม่เลยนะ
<laughs> ทำไมอ่ะพี่มงก็กดตรงนั้นนี่ดิ control แล้วก็แล้วก็ เอ แอล ที อ่ะ
เอ แอล ที แล้วก็ delete
เออแล้วก็ delete เออ กดลองดู กดพร้อมกันนะ ไม่ใช่กดแยกกดแยกนี่พ่อตายแล้วมั้งเลย คอมพี่มดจะได้บินอ่ะ ลองกดแยกดูเลย บินไปแฮมแลนด์นี่เฮีย รุ่นกากากไก่ๆอ่ะพี่มดเฮ้ยไปไปห้องเราดีกว่ามา
อื้อ กาก อื้อกากาก
ไปปิวตามมา
ปะอาอานั่น